สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดมหาชัยครับเพื่อนถนนนรสิงห์ครับผม อยู่หน้าโรงเรียนนะฮะสคนหรือโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านทอดมันแม่ทองอยู่ครับเพื่อนๆร้านนี้ไม่ลองไม่รู้ก็มาแล้วนะฮะไทยรัฐก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ผมกำลังทอดเลยนะสวัสดีคุณแม่ค้าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ค้าสวัสดีคุณพ่อค้าด้วยผมกำลังทอดเลยนะ โอ้อันนี้เป็นทอดมันปลาอะไรครับเนี่ยคุณแม่ค้า
ปลาอินทรีค่ะ
ปลาอินทรีนะโอ้สีสวยน่ารับประทานเลยทีเดียว ขายยังไงคุณแม่ค้า
ถ้ามันขีดละยี่ห้า
ขีดละยี่สิบห้าบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ถ้าแบบสดก็โลกิโลร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าแบบสดแบบนี้นะ
ค่ะ
แบบสดโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททางร้านมีบริการขายส่งไหมครับทอดมันดิบ
ลูกค้าต้องมารับของเองค่ะ ไม่ได้ส่ง
ต้องรับรับที่ไหนครับผม
รับ โทรโทรถามก็ได้ค่ะ เรามีส่งให้กลางทางก็ได้ค่ะพี่
อ๋อมีมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะเบอร์โทรหน้าร้านเลยค่ะ
โอเค นี่ครับเบอร์โทรเพื่อนศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สาม ห้า สามครับผม ร้านทอดมันแม่ทองอยู่ครับผมทางร้านก็มีติดฟิล์มกันโควิดอย่างดีกันเลยทีเดียว โอ้โห วันใช้เยอะไหมเนี่ยพ่อค้าแตงเนี่ย
วันละสิบกว่าโลครับ
สิบกว่าโลนะเขาเรียกเป็นแตงอะไรฮะเนี่ย
แตงร้านครับ
แตงร้านนะ แล้วถ้าเป็นแตงกวาใช้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ๋อมันมันแตกต่างกันยังไงเนี่ยผมยังงงอยู่เนี่ย
มันลูกเล็กมันซอยยากครับ
อ๋อแล้วรสชาติเหมือนกันไหมฮะ
รสชาติแตงกวาจะอร่อยกว่า
อ๋อแตงกวาจะอร่อยฝ่าแต่ว่าแตงร้านจะทำง่ายฝ่าโอเคเลย
ใช่ครับ
นี่ครับ ไอ้ที่ซอยงี้ซื้อแพงนะเนี่ย
ไม่แพงครับยี่สิบบาทครับ
ทางร้านยี่สิบบาทมีใช่ไหม
ครับผม
โอเคเลย นี่นะเพื่อน คุณพ่อค้าฮะอันนี้เขาเรียกอะไรครับผม
ปลาเส้นครับหรือฮือกล้วยครับผม
ปลา ขายยังไงครับ
เส้นละสามห้าครับ
เส้นละสามสิบห้าบาทพร้อมทอดไหมฮะ
ครับผม พร้อมทอดครับ
พร้อมทอดนะโอเค ขอบคุณมากครับ นี่ก็โอ้โห ทองเลยนะ ลงแต่ละครั้งนี่ใช้เวลานานไหมคุณแม่ค้า
ประมาณสิบห้านาทีค่ะกระทะหนึ่ง
สิบห้านาทีนะโอเค
ค่ะ กระทะหนึ่ง
วันนี้ลูกค้ามารอหน้าร้านเลยนะครับเพื่อน
ขีดละยี่สิบห้าค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ได้แล้วนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆ ขีดละยี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค พร้อมน้ำจิ้มหนึ่งถุงนะครับ ขอบคุณมากครับผม น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรฮะเนี่ย
น้ำน้ำจิ้มทอดมันเนี่ยครับ
คือทำเองไหมฮะ
ทำเองครับ
ทำเองเลยนะมีน้ำจิ้มขายไหม
ครับ มีฮะโลละแปดสิบบาทครับ
โลละแปดสิบบาทนะโอเคเลย
ครับ
แล้วทอดมันดิบโลเท่าไหร่ฮะ
โลละร้อยห้าสิบบาทครับ
โลละห้าสิบบาทนะ โอเคเลยครับผม
ครับ
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ ห้าสิบค่ะ ไปคนละครึ่งนะคะ ได้ค่ะ
อ่า ทางร้านมีสิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆ
ห้าสิบค่ะ เข้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของปลาสามสิบ
อ๋อ ใส่กล่องอย่างนี้เท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
กล่องละร้อยค่ะร้อย
กล่องละหนึ่งร้อยนะ
ร้อยหนึ่งขึ้นไปใส่กล่อง
อ๋อ ถ้าร้อยหนึ่งขึ้นไปใส่กล่องให้นะครับ ขายตรงนี้วันไหนบ้างครับผม
ขายทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะ เดี๋ยวบอกพิกัดเพื่อนๆอีกทีครับผม
เอ่ออยู่ตรงหน้าโรงเรียนสคนค่ะ
ครับผม ตรงโต้รุ่งนะ
ค่ะตลาดโต้รุ่งค่ะเริ่มขายสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะ
โต้รุ่ง ครับ สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับเพื่อนๆอ่ามาอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆ
ค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ
นี่ก็ขายกันเรื่อยๆเลยนะฮะ
เท่าไหร่ครับ เอาใหม่ห้าสิบ เอาห้าสิบเลย
เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ค้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพ่อค้าด้วย สวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านทอดมันแม่ทองอยู่มหาชัยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม